สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับมาติดตามข่าวสารวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกปี สองพันยี่สิบห้า กันต่อครับสรุปผลการแข่งขันเมื่อวานนี้ทุกคู่ครับโปรแกรมการแข่งขันในรอบ สิบหก ทีมซึ่งจะเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมถึง หนึ่ง กันยายนแล้วก็สำหรับตารางคะแนนจบทุกสายแล้วเป็นอย่างไรบ้างแอดมินสรุปให้ฟังทุกสิ่งอย่างนะครับรวมถึง สาวไทยนะครับก็ยังมีฟอร์มที่ค่อนข้างดีถ้าเราเทียบสถิติ ของการแข่งขันในแต่ละสกิลของโลกครับ สรุปผลการแข่งขันเมื่อวานนี้ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือว่าปี สองพันยี่สิบห้า ตุรกีเอาชนะแคนาดาไปได้ สามต่อศูนย์ เซตสกอร์ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเจ็ดต่อยี่สิบห้า แล้วก็ ยี่สิบห้าต่อสิบสาม คู่ต่อมาโคลอมเบียแพ้เม็กซิโกไป สองต่อสาม เซตสกอร์ ยี่สิบสองต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง ยี่สิบสามต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อสิบแปด แล้วก็ สิบสองต่อสิบห้า คู่ต่อมาญี่ปุ่นเอาชนะเซอร์เบีย สามต่อหนึ่ง เซตสกอร์ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม สามสิบต่อยี่สิบแปด ยี่สิบสามต่อยี่สิบห้า แล้วก็ ยี่สิบห้าต่อสิบแปด คู่ต่อมาเคนยาเอาชนะเวียดนามไปได้ สามต่อศูนย์ เซตสกอร์ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง แล้วก็ ยี่สิบห้าต่อสิบแปด คู่ต่อมาจีนเอาชนะโดมินิกันไปได้ สามต่อศูนย์ เซตสกอร์ ยี่สิบห้าต่อสิบห้า ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด แล้วก็ ยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ด คู่ต่อมาบัลแกเรียแพ้สเปนไป หนึ่งต่อสาม เซตสกอร์ ยี่สิบสองต่อยี่สิบห้า สิบสี่ต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง แล้วก็ สิบแปดต่อยี่สิบห้า คู่ต่อมาโปแลนด์เอาชนะเยอรมนีไปได้ สามต่อสอง เซตคู่นี้นี่เฉือนชนะกันจริงแล้วก็มันมากๆเลยนะครับใครได้ดูนะก็สกอร์ ยี่สิบเอ็ดต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อสิบห้า สิบเก้าต่อยี่สิบห้า ยี่สิบแปดต่อยี่สิบหก แล้วก็ สิบเก้าต่อสิบเจ็ด ครับแล้วก็คู่หนึ่งนะครับเป็นคู่สุดท้าย ยูเครนเอาชนะแคเมรูนไปได้ สามต่อศูนย์ เซตสกอร์ ยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ด ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด แล้วก็ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ อันนี้คือสรุปผลการแข่งขันเมื่อวานทุกคู่ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกปี สองพันยี่สิบห้า ในรอบแบ่งกลุ่มหรือว่ารอบแรกนั่นเองครับทีนี้ตารางคะแนนทั้ง แปด กลุ่ม A B C D E F G H นะฮะดังนี้ กลุ่ม A ครับเนเธอร์แลนด์เป็นแชมป์กลุ่มครับแข่งสามแมตช์ชนะทั้งสามแมตช์มีเจ็ดแต้มแล้วก็รองแชมป์กลุ่มก็คือทีมชาติไทยครับแข่งสามแมตช์ชนะสองแพ้หนึ่งมีเจ็ดแต้มอันดับสามสวีเดนแข่งสามชนะหนึ่งแพ้สองมีสี่แต้มแล้วก็อันดับที่สี่อียิปต์แข่งสามแมตช์แพ้ทั้งสามแมตช์ไม่มีแต้มก็ สำหรับกลุ่ม A เนี่ยเนเธอร์แลนด์เข้ารอบสิบหกทีมในฐานะแชมป์กลุ่ม A ไทยเข้ารอบสิบหกทีมในฐานะรองแชมป์กลุ่ม A ส่วนสวีเดนกับอียิปต์ตกรอบครับ ต่อมากลุ่ม B อิตาลีรั้งอันดับหนึ่งเป็นแชมป์กลุ่มครับแข่งสามแมตช์ชนะทั้งสามแมตช์มีเก้าแต้มอันดับสองเป็นเบลเยียมแข่งสามชนะสองแพ้หนึ่งมีหกแต้มอันดับที่สามคิวบาแข่งสามชนะหนึ่งแพ้สองมีสามแต้มอันดับที่สี่สโลวาเกียแข่งสามแพ้ทั้งสามแมตช์ไม่มีแต้มทำให้อิตาลีเป็นแชมป์กลุ่ม B ส่วนเบลเยียมเป็นรองแชมป์กลุ่ม B อิตาลีเบลเยียมเข้ารอบสิบหกทีมส่วนคิวบากับสโลวาเกียตกรอบครับ ลืมแจ้งนะครับสำหรับกลุ่ม A เนี่ยนะครับแอดมินแจ้งก่อนว่าจะไขว้สายแข่งกับกลุ่ม H นะส่วนกลุ่ม B นะครับไขว้สาย แข่งกับกลุ่ม G อ่าจะประมาณนี้นะครับทีนี้ ต่อมาครับตารางคะแนนกลุ่ม C กลุ่ม C บราซิลรั้งอันดับที่หนึ่งเป็นแชมป์กลุ่ม C ครับแข่งสามชนะสามมีแปดแต้มอันดับสองเป็นฝรั่งเศส แข่งสามชนะสองแพ้หนึ่งมีเจ็ดแต้มอันดับที่สามกรีซแข่งสามชนะหนึ่งแพ้สองมีสามแต้มอันดับที่สี่เปอร์โตริโกแข่งสามแมตช์แพ้ทั้งสามแมตช์ไม่มีแต้มนะฮะ ทำให้บราซิลเป็นแชมป์กลุ่มเข้ารอบสิบหกทีมส่วนฝรั่งเศสเป็นรองแชมป์กลุ่ม C เข้ารอบสิบหกทีม ต่อมากลุ่ม D ครับ อเมริการังอันดับที่หนึ่งเป็นแชมป์กลุ่ม D แข่งสามชนะสามมีเก้าแต้มอันดับที่สองสโลวีเนียแข่งสามชนะหนึ่งแพ้สองมีสี่แต้มอันดับที่สามอาร์เจนตินาแข่งสามชนะหนึ่งแพ้สองมีสามแต้มอันดับที่สี่เช็กเกียแข่งสามชนะหนึ่งแพ้สองมีสองแต้มทำให้อเมริกา แล้วก็สโลวีเนียเข้ารอบสิบหกทีม ต่อมากลุ่ม E กลุ่ม E ตุรกีนะครับเป็นแชมป์กลุ่ม E ชนะสามเอ่อชนะแข่งสามชนะสามนะครับมีเก้าแต้มอันดับที่สองรองแชมป์กลุ่มนะครับแคนาดาแข่งสามชนะสองแพ้หนึ่งมีห้าแต้มอันดับสามสเปนแข่งสามชนะหนึ่งแพ้สองมีสี่แต้มอันดับที่สี่บัลแกเรียแข่งสามแพ้ทั้งสามไม่มีแต้มทำให้ตุรกีกับแคนาดาเข้าสู่ในรอบสิบหกทีม ต่อมากลุ่ม F ครับ จีนเป็นแชมป์กลุ่ม F นะครับเข้ารอบสิบหกทีมในฐานะแชมป์กลุ่มแข่งสามชนะสามมีเก้าแต้มอันดับที่สองเป็นโดมินิกันรองแชมป์กลุ่ม F เข้ารอบสิบหกทีมในฐานะรองแชมป์กลุ่มส่วนอันดับที่สามเนี่ยจะเป็นเม็กซิโกแข่งสามชนะหนึ่งแพ้สองมีสองแต้มแล้วก็อันดับที่สี่โคลอมเบียแข่งสามแพ้ทั้งสามแมตช์มีหนึ่งแต้มทำให้จีนกับโดมินิกันนะครับเข้ารอบสิบหกทีมต่อไปต่อมากลุ่ม G ครับ โปแลนด์เป็นแชมป์กลุ่มแข่งสามชนะสามได้แปดแต้มนะครับเข้ารอบในฐานะแชมป์กลุ่ม G รองแชมป์ก็คือเยอรมนีแข่งสามชนะสองแพ้หนึ่งมีเจ็ดแต้มเข้ารอบในรองแชมป์กลุ่ม G ส่วนอันดับสามเคนยาครับแข่งสามชนะหนึ่งแพ้สองมีสามแต้มนะครับแล้วก็อันดับที่สี่เนี่ยเวียดนามแข่งสามแพ้ทั้งสามไม่มีแต้มเวียดนามกับเคนยาก็ตกรอบไปส่วนกลุ่ม H นะฮะ ก็เป็นญี่ปุ่นเป็นแชมป์กลุ่ม H ครับแข่งสามชนะสามมีแปดแต้มเข้ารอบสิบหกทีมในฐานะแชมป์กลุ่ม H นะฮะส่วนอันดับที่สองเนี่ยเป็นรองแชมป์ครับก็คือเซอร์เบียแข่งสามชนะสองแพ้หนึ่งมีหกแต้มเข้ารอบสิบหกทีมในฐานะรองแชมป์กลุ่ม H นะฮะแล้วก็อันดับที่สามยูเครนแข่งสามชนะหนึ่งแพ้สอง มีทั้งหมดสี่แต้มอันดับที่สี่แคเมรูนแข่งสามแพ้ทั้งสามไม่มีแต้มยูเครนกับแคเมรูนก็ตกรอบไปอันนี้คือตารางคะแนนสรุปแล้วนะครับล่าสุดตอนนี้ก็มีการไขว้สายเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับแล้วก็มีโปรแกรมการแข่งขันออกมาแล้ว วันที่ ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด แล้วก็วันที่หนึ่งนะครับในโปรแกรมการแข่งขัน ซึ่งสาย A ไขว้กับสาย H นะฮะส่วนสาย B ไขว้กับสาย G สาย C ไขว้กับสาย F นะครับแล้วก็สาย D เนี่ยไขว้กับสาย E นั่นเองนะครับก็เป็นตารางการแข่งขันออกมาดังนี้ วันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเนเธอร์แลนด์พบกับเซอร์เบียครับ แล้วก็เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที ญี่ปุ่นพบกับทีมชาติไทยอ่ะมาติดตามชมเชียร์กันนะครับสำหรับแฟนๆวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยของเรานะก็ได้ชมทั้งสองแมตช์เลยนะครับสำหรับวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมแข่งขันกันที่อินดอร์สเตเดียมหัวหมากกรุงเทพนะครับในรอบ สิบหก ทีมแข่งที่นี่หมดเลยนะแล้วก็วันที่ สามสิบ สิงหาคมครับ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาอิตาลีพบกับเยอรมนีเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีโปแลนด์พบกับเบลเยียม วันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาจีนพบกับฝรั่งเศสเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นบราซิลพบกับโดมินิกัน แล้วก็วันที่หนึ่งกันยายน เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสหรัฐอเมริกาพบกับแคนาดาแล้วก็เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นตุรกีพบกับสโลวีเนียนะครับอันนี้ก็เป็นโปรแกรมการแข่งขันทั้งหมดนะครับก็แปดคู่ก็คือสิบหกทีมแข่งขันกันสี่วันนะในการแข่งขันในรอบต่อไปก็จะเป็นในรอบแปดทีมนะครับก็จะเริ่มประมาณวันที่สามกันยายนอันนี้ก็เป็นในส่วนของรายละเอียดท่านใดที่ชื่นชอบวอลเลย์บอลอยากชมเชียร์นะครับไปเลยครับ สนามอินดอร์สเตเดียมหัวหมากนะครับเลือกเอาจะชมคู่ไหนนะแต่อย่าลืมครับคู่สาวไทยของเราไม่รู้ว่าเต็มหรือยังนะฮะ ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีบัตรน่าจะเต็มนะแอดมินดูแล้วนะ ทีนี้นะครับมาดูการไทยจะกับญี่ปุ่นเนี่ยวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีเนี่ยเราจะ เป็นยังไงถ้าแข่งกับญี่ปุ่นในการแข่งขันแมตช์นี้คือรายการวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกปี สองพันยี่สิบห้า นั่นเอง คือหลายคนนะครับมีความค้างคาใจมาตั้งแต่ วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมาในแมตช์การแข่งขันรอบแรกเนี่ยเราเจอญี่ปุ่นเรานำไปก่อนสองเซตนะครับแล้วทีนี้ญี่ปุ่นมาสวนคืนสามเซตทำให้สาวไทยเราแพ้ญี่ปุ่นไปสองต่อสามเซตหลายคนนะครับมองว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นในช่วงของการแข่งขันตอนนั้นเนี่ยนะครับต้องยอมรับว่าหนึ่งคือเสถียรภาพทีมเราเนี่ยมันยังไม่ค่อยนิ่งในช่วงนั้นและอีกอย่างหนึ่งครับเราอาจจะมีฟอร์มเข้าฟอร์มออกนะครับในช่วงของจังหวะนั้นเนี่ยมันก็อาจจะเกิดขึ้นได้บางทีญี่ปุ่นนะครับเขา scout เกมมาอีกแบบนึงไทยเล่นอีกแบบนึงอย่างเงี้ยบางทีเขาก็จะจับยังไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่เขามาจับได้ในช่วงของเซตสองเซตสามเซตสี่ก็ว่ากันไปนะแต่ทั้งนี้นะครับแอดมินก็เชื่อว่าในการแข่งขันแมตช์นี้เนี่ยจะดุเดือดแล้วก็เผ็ดมันแน่ๆไทยเราเจอกับญี่ปุ่นหนึ่งคือความสูงไม่ได้ต่างกัน สองแท็กติกการเล่นนะครับ ญี่ปุ่นกับไทยก็คล้ายกันระดับหนึ่งนะเพราะว่าเป็นทีมโซนเอเชียเช่นเดียวกันนะครับคือถ้าเราจะเปรียบเทียบกับจีนเนี่ยเราก็จะต่างกับจีนญี่ปุ่นก็จะต่างกับจีนแต่ไทยกับญี่ปุ่นจะเล่นสไตล์คล้ายๆกันการเล่นของสาวไทยจะทำอย่างไรนะครับให้สามารถสู้ญี่ปุ่นได้แบบสุดมันแอดมินก็ไม่รู้ว่าการแพ้ชนะจะออกมาเป็นญี่ปุ่นหรือไทยจะแพ้หรือชนะเพราะว่าการแข่งขัน วี เอ็น แอล ที่ผ่านมาก็สูสีนะครับที่ผ่านมาแข่งกับญี่ปุ่นเราก็มีแมตช์ชนะบ้างเหมือนกันแล้วก็สูสีกันก็ค่อนข้างหลายครั้งและโดนญี่ปุ่นถล่ม สามศูนย์ ก็บ่อยครั้งเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับถ้าเรามอง ในเรื่องของสถิติอะไรต่างๆเดี๋ยวแอดมินจะทำคลิปอีกครั้งหนึ่งนะก็ญี่ปุ่นเป็นต่ออยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอันดับโลกอะไรต่างๆก็ตามแต่ถ้าสมมุติว่า ไทยเรานะครับสามารถที่จะ เล่นในลักษณะที่ ค่อนข้างเร็วขึ้น วางแผนการแก้เกมกับญี่ปุ่นได้เป็นอย่างดีอาอย่างเช่นในเรื่องของการเล่นเกมรุกถ้าหลากหลายมากยิ่งขึ้นถ้าเราสามารถเล่นลูกสูตรได้ดีเปิดบอลเข้าจุด การที่เราจะพิชิตญี่ปุ่นมันก็เป็นไปได้แต่ญี่ปุ่นต้องยอมรับว่าลิฟ เหนียวทุกคนนะไม่ว่าจะเป็นมือเซตมือตีก็เหนียวทุกคนนั่นแหละนะครับแต่ว่าลิฟเขาเนี่ยพุ่งรับบอลดีมากๆเลยก็บอลกว่าจะลงพื้นนี่ก็ลำบากเหมือนกัน ก็คงจะเห็นได้หลายหลายแมตช์แล้วนะครับสำหรับไทยกับญี่ปุ่นที่แข่งขันกันที่ผ่านมานั่นเองนะเพราะฉะนั้นนะครับเป็นเรื่องที่ยากมากๆสำหรับไทยกับญี่ปุ่นที่เจอกันแล้วไทยเราจะสามารถที่จะเอาชนะเขาได้เนี่ยโอ้โหต้องใช้พลังมหาศาลเหมือนกันนะครับแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะแพ้ญี่ปุ่นเสมอไปหรือญี่ปุ่นจะชนะเรา เสมอไปนะมันก็เป็นไปได้หมดอยู่ที่การแก้เกมในหน้างานการแข่งขันจริงนั่นเองนะก็มาติดตามชมเชียร์กันวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเจอกับญี่ปุ่นถ้าเราชนะบวกคะแนนโลกเพิ่มไปเยอะแน่นอนนะครับส่วน line up ที่มีอยู่ตอนนี้นะครับ แอดมินก็มองว่าเป็น ชุดผู้เล่นที่ค่อนข้างสมบูรณ์แล้วนะ อาจจะมีปรับเปลี่ยนไปบ้างตาม ความเหมาะสมของทางด้านโค้ชมองนะครับทั้งนี้เนี่ยก็มาติดตามให้กำลังใจวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยไปด้วยกันเดี๋ยวแอดมินจะอัปเดตคลิป เทียบสถิติไทยกับญี่ปุ่นอีกครั้งในทุกๆมิตินะครับ ทีนี้เรามาดู skill คะแนนบุคคลของโลกกันสำหรับรายการนี้ครับมาที่เรื่องของ Best Scorer ก็คือผู้ที่ทำแต้มได้สูงสุดของการแข่งขันในรายการนี้อันดับที่หนึ่งก็ยังเป็นฮาร์กนะครับของทีมชาติสวีเดนนะ ก็ทำไป เก้าสิบห้า แต้มส่วนพิมพิยากกรัมบีมของเรานะครับรั้งอันดับที่หกของท็อปโลกครับทำไปหกสิบสองแต้มนะสำหรับใน skill Best Scorer ครับอ่ะก็ถือว่าบีมทำได้สุดๆแล้วนะครับเก่งมากๆเลยติด top หกนะไม่ใช่ธรรมดานะ ต่อมาครับเป็น Best Attacker ก็คือเกมรุกยอดเยี่ยมนะครับผู้ที่ทำแต้มได้เกมรุกสูงสุดได้เท่าไหร่ ก็ยังคงเป็นฮาร์ของสวีเดนนะครับที่ทำได้สูงสุดอันดับที่หนึ่งของโลกตอนนี้มี แปดสิบห้า แต้ม อันดับ หก ครับเป็นพิมพิยากกรำบีมของเราทำไป ห้าสิบห้า แต้มรั้งอันดับที่ หก ของโลก ซึ่งใน skill ของ Best Attacker เกมรุกยอดเยี่ยมนั่นเอง ก็ขอเสียงปรบมือให้กับบีมพิมพิยากกรำนะครับทำได้สุดยอดจริงๆ ฟอร์มยังดีคงเส้นคงวานะ ต่อมาครับเป็น ในฟอร์มของ Best Blocker ก็คือเกมบล็อก ที่ยอดเยี่ยมนะครับ ผู้ที่ทำแต้มได้แต่ละคน ซึ่งอันดับที่ เก้า ของโลกเป็นทัดดาวตอนนี้นะครับทำไป หก แต้มจากเกมบล็อกนะ ก็มีเพื่อนที่อันดับ เก้า เท่ากันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฝรั่งเศส สวีเดน บราซิล กาบี้ นี่ก็อันดับ เก้า ตอนนี้นะครับบล็อกได้ หก แต้มเท่ากับทัดดาวเลยนะ ก็มีหลาย ๆ เชื้อชาตินะครับ ต่อมาเป็น Best Server ก็คือเกมเสิร์ฟยอดเยี่ยมครับ ไก่วิมลรัตน์ธนพันธ์แล้วก็สสิภาพรจันทวิสุทธ์ครับ ติดอันดับ top หก ของโลกสำหรับ Best Server ก็คือเกมเสิร์ฟยอดเยี่ยมเสิร์ฟ ace นั่นแหละนะ เสิร์ฟได้แต้มเนี่ย ไทยเรานะครับติด top หกนะก็มีอีกหลายชาตินะครับที่ติด top หก เหมือนกัน เพราะว่าเกมเสิร์ฟมันก็ได้คะแนนน้อยอยู่แล้วนะครับ กว่าจะเสิร์ฟ ace ได้ก็ไม่ธรรมดานะ ก็ถือว่าน่าชื่นชม น่ายินดีกับสาวไทยเราครับ ต่อมา เป็น Best Setter อ่า นี่คือ top โลกจริงๆ top โลกแบบยั่งยืนด้วยเท่าที่แอดมินดูนะครับ นั่นคือพรพันธ์เกิดปราดครับ ตอนนี้พรพันธ์ติด top สาม ของโลกใน skill ของ Best Setter เซตสำเร็จ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด นะครับ error แค่ หนึ่ง เท่านั้น อันดับที่ หนึ่ง เป็นเนเธอร์แลนด์ อันดับที่ สอง เป็นสโลวีเนียนะครับ อันดับที่ สาม เป็นพรพันธ์ของเราครับ ทีมชาติไทย top สาม ของโลกตอนนี้ในตำแหน่ง Best Setter พรพันธ์เนี่ยไม่ทำให้ผิดหวังจริงนะครับ เป็นมือเซตที่ค่อนข้างเซตบอลได้ดีฉลาด แล้วก็ยังคงเส้นคงวาใน ฟอร์มการเล่นของเขามาในแต่ละครั้งครับ ก็ขอชื่นชมนะ ต่อมาครับเป็นตำแหน่ง Best Digger ครับก็คือเกมขุดบอลยอดเยี่ยมยกให้ปิยนุชแป้นน้อยครับ top สาม ของโลกตอนนี้ครับ ขุดสำเร็จไป สี่สิบ ครั้งครับ อันดับ หนึ่ง เป็นเช็กเกียอันดับที่ สอง เป็นฝรั่งเศส ถือว่าปิยนุชก็ยังโชว์ฟอร์มความแข็งแกร่งในเรื่องของการเป็นตัวรับอิสระที่มีเสถียรภาพมีศักยภาพที่ดีนะครับ ก็ขอชื่นชม ส่วน Best Receiver ก็คือรับเสิร์ฟยอดเยี่ยมก็จะมีชัชชุออน มีปิยนุชแล้วก็มีสศิภาพรติด top สิบห้า แล้วก็ สิบหก อันนี้ก็ไม่ค่อย หวือหวาสักเท่าไหร่ แต่ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ นี่คือรายละเอียดทั้งหมดครับ คุณผู้ชมมาติดตามกันได้ใหม่ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ แล้วท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารวอลเลย์บอลและกีฬา สวัสดีครับ